พระพรของพระเจ้าเปรียบประดุจสายน้ำที่ไหลริน ธารพระพรจะนำพระวจนะแห่งความหวังรินไหลสู่ดวงใจท่าน เพียงหมุนคลื่นมาที่ FM 96.75 MHz ณ รายการธารพระพร
ทานพระพร
แล้วท่านจะได้รับน้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาศึกษาถึงพระคำของพระเจ้าในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 25 และ 27 เรื่องของเอซาวกับยาโคบซึ่งเป็นสองพี่น้องที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญหาหลายอย่างแต่มีคติหลายอย่างที่อยู่ในนี้ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 25 ข้อที่ 27 ถึงข้อที่ 30 ได้บันทึกถึงลูกของอิสอัคสองคนก็คือเอซาวกับยาโคบ ในที่นี้บอกว่าเมื่อเด็กชายทั้งสองนั้นโตขึ้นแล้วเอซาวก็เป็นพรานมือแม่นเป็นชาวทุ่งฝ่ายยาโคบเป็นคนเงียบๆอยู่กับบ้าน อิสอัครักเอซาวเพราะท่าน รับประทานเนื้อที่เขาล่ามาแต่นางเรเบคารักยาโคบวันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่ เอซาวกลับมาจากท้องทุ่ง หิวจัดอกอยาก เอซาวพูดกับยาโคบว่าขอให้ข้ากินของแดงนั้นนะเพราะเราหิวจัดเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อว่าเอโดมนะ ในที่นี้บันทึกไว้บอกว่า เอซาวกับยาโคบ สองพี่น้องเกิดขึ้นมาและมีนิสัยแตกต่างกัน นะ แล้วนิสัยที่แตกต่างกันก็คือเอซาวที่เป็นพี่ชายเป็นพรานล่าสัตว์นะในขณะที่น้องชายซึ่งชื่อยาโคบนะเป็นคนเงียบๆอยู่กับบ้านพ่อประทับใจลูกชายคนโตมากกว่า เพราะพ่อได้กินอาหารที่เขาล่ามาส่วนแม่ประทับใจน้องก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้องอยู่กับบ้านไม่ใช้ประโยชน์ได้ช่วยงานแม่ในบ้าน นะแล้วในข้อที่ 30 ตรงนี้ได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าเมื่อเอซาวล่าสัตว์มาเขาไม่มีอาหารกินนะฮะเขาหิวมากในขณะที่ยาโคบกำลังต้มถั่วอยู่นั้นเอซาวก็ขอเพื่อที่จะกินนะ ทำไมเอซาวต้องขอเพื่อที่จะกินนะฮะและผลการขอเป็นอย่างไร เรามาดูเพิ่มเติมนะฮะในข้อที่ 31 จนถึง 34 บอกว่ายาโคบว่าขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันก่อนสิเอซาวว่าดูสิ ข้ากำลังจะตายอยู่แล้วสิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ข้า ยาโคบว่าสาบานให้ฉันก่อน เอซาวจึงสาบานให้และขายสิทธิบุตรหัวปี ของตนแก่ยาโคบ ยาโคบจึงให้ขนมปังและถั่วแดงต้มแก่เอซาวเขาก็กินและดื่มแล้วลุกไป ดังนี้เอซาวก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของตน จะสังเกตเห็นว่าสุดท้ายเอซาวซึ่งเป็นพี่ชายต้องขายสิทธิบุตรหัวปีนะให้กับน้องและยาโคบซึ่งเป็นน้องซื้อสิทธิบุตรหัวปีเป็นของตัวเอง เหตุการณ์นี้ดูเหมือนเป็นการเล่นของเด็กสองคนที่ยังไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่แต่การกระทำของเด็ก มันสะท้อนถึงความคิดและการตัดสินใจเมื่อเขาอายุยังน้อยสิ่งเหล่านี้มีผลต่อบั้นปลายชีวิตของเขามีผลต่อชีวิตของเขาเมื่อเขาโตมาเป็นผู้ใหญ่ เพราะเหตุใดเอซาวจึงขายสิทธิบุตรหัวปีเพราะเหตุใดยาโคบจึงซื้อสิทธิบุตรหัวปีเพราะเหตุใดเอซาวจึงต้องขายสิทธิบุตรหัวปีเพราะเหตุใดยาโคบจึงสามารถซื้อสิทธิบุตรหัวปีได้สิ่งเหล่านี้เป็นความคิดที่เราจำเป็นต้องมาวิเคราะห์รายละเอียดเพื่อหาคติสอนใจสำหรับเราในพระธรรมปฐมกาลบทที่27ข้อที่2ถึง4ในที่นี้เขียนไว้บอกว่าข้อที่2ถึง4บอกว่าเมื่ออิสอาคแก่ตัวแล้วฮะท่านได้บอกให้กับลูกชายของท่านที่ท่านโปรดปรานก็คือเอซาวบอกว่าดูเถิดพ่อแก่แล้วพ่อไม่รู้วันตายของพ่อเจ้าจงเอาอาวุธของเจ้าคือแล่งธนูและคันธนูออกไปที่ท้องทุ่ง หาเนื้อมาให้พ่อจัดเตรียมอาหารอร่อยมาให้พ่อ อย่างที่พ่อชอบนั้น และนำมาให้พ่อกิน เพื่อจะได้อวยพรแก่เจ้าก่อนตาย อิสอาคบอกให้เอซาวชัดเจนว่าให้ไปหาอาหารที่อร่อยที่สุดโดยการล่าสัตว์มาทำเป็นอาหารนะฮะและเขาจะอวยพรให้ก่อนที่เขาจะตายนะฮะอันนี้คือสิ่งที่พ่อบอกให้ลูกชายคนโตทำ ในข้อ7ถึง8ในที่นี้บอกว่าจงนำเนื้อมาให้พ่อจะอาหารอร่อยให้พ่อและเราจะอวยพรเจ้าต่อพระพักตร์พระเจ้าก่อนพ่อตายในข้อ8บอกว่าเพราะฉะนั้นลูกเอ๋ยจงฟังคำของแม่ตามที่แม่สั่งไปที่ฝูงแพะแกะนำลูกแพะดีๆสองตัวมาให้แม่ แม่จะเอามันปรุงอาหารอร่อยให้พ่ออย่างที่ท่านชอบ ก็คือในขณะที่พ่อสั่งให้ลูกชายคนโตไปแม่ก็สั่งเหมือนกันอ่านเพิ่มเติมข้อที่10ในที่นี้บอกว่าแม่สั่งให้บอกว่าเจ้าจะต้องนำไปให้พ่อของเจ้ารับประทานเพื่อท่านจะอวยพร เจ้าก่อนท่านสิ้นชีวิตเหมือนกันแสดงให้เห็นว่าเมื่อพ่อสั่งลูกชายคนโตแล้วแม่ก็เป็นห่วงลูกชายคนเล็กแม่จึงสั่งให้ลูกชายคนเล็กบอกให้ลูกชายคนเล็กชัดเจนว่าพ่อจะอวยพรให้พี่ชายแล้วให้ไปหามาเผื่อพ่อจะได้อวยพรให้เจ้าด้วยนะในข้อนี้แล้วในปฐมกาลบทที่27ข้อที่30ได้กล่าวไว้บอกว่ายาโคบเตรียมอาหารพร้อมก่อนนะฮะ เมื่อนำอาหารไปแล้วฮะพออิสอัคอวยพรยาโคบเสร็จและยาโคบออกไป พ้นหน้าอิสอัคบิดา เอซาวพี่ชายก็กลับจากการล่าเนื้อนะฮะและเตรียมอาหารมาทีหลัง เมื่อเขาเตรียมอาหารเสร็จมาให้พ่อมาขอพรจากพ่อพ่อบอกว่าพ่ออวยพรให้แล้ว ยาโคบมาหลอกพ่อและพ่ออวยพรให้ยาโคบไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้อพระคัมภีร์ข้อนี้สะท้อนให้เห็นว่า กว่าที่เอซาวจะมาถึงนะยาโคบได้รับพรแล้ว มันดูเหมือนกับว่ายาโคบเป็นฝ่ายหล่อลวงพ่อเพื่อจะเอาพร นะฮะแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าเราคิดถึงตอนที่เขาทั้งสองอายุยังน้อยนะฮะ เอซาวขายสิทธิบุตรหัวปีให้ยาโคบแล้วนะฮะเพราะเหตุใดเอซาวจึงขายสิทธิบุตรหัวปีให้ยาโคบก็เพราะว่ายาโคบมีอาหารที่เอซาวต้องการเอซาวขาดอาหาร นะฮะเมื่อเขาขาดอาหารเขาจึงขายให้อันนี้คือตอนที่เขาทั้งสองอายุยังน้อย นะฮะแต่พอเขาโตเป็นผู้ใหญ่มีอายุมากขึ้นแล้วก่อนที่พ่อจะตายพ่อต้องการ อวยพรให้ เราก็จะพบว่ายาโคบก็มีอาหารพร้อมก่อนในขณะที่เอซาวต้องไปหานะฮะเพราะฉะนั้นกว่าที่เอซาวจะเตรียมอาหารพร้อม ยาโคบก็ได้พรไปเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์ตอนโตก็ไม่ต่างอะไรกับเหตุการณ์ตอนยังเป็นเด็กเหมือนกันนะฮะเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ถ้าเรามาดูให้ดีเราก็จะพบว่าทรัพย์สินมีความสำคัญพอๆกับสิทธิเสรีภาพเหล่านี้นะฮะใน ปฐมกาลบทที่27ข้อที่28ถึง29นะฮะได้บันทึกไว้บอกว่า เมื่อยาโคบได้มาขอพรนะฮะ อิสอาคได้อวยพรให้ยาโคบซึ่งเป็นพรบุหัวปี นะฮะบอกว่าขอพระเจ้าทรงประทานน้ำค้างจากฟ้าแก่เจ้า และประทานความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินทั้งพืชและเหล้าองุ่นใหม่มากมายแก่เจ้า ขอให้ชนชาติทั้งหลายรับใช้เจ้าขอให้ประชาชาติกราบไหว้เจ้าขอให้เป็นเจ้านายเหนือพี่น้อง และบุตรชายมารดาของเจ้ากราบไหว้เจ้าผู้ใดสาปแช่งเจ้าก็ให้ผู้นั้นถูกสาป ผู้ใดอวยพรเจ้าก็ให้ผู้นั้นได้รับพร อันนี้คือพร บุหัวปีนะฮะ และเราสังเกตพรบุหัวปีตรงนี้ก็มี2ประการใหญ่ๆข้อที่1ก็คือขอให้มีฝนจากฟ้ามีพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ก็แสดงว่าขอให้มีทรัพย์สินมีความมั่งคั่งมีอาหาร เพียงพอมีปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตเพียงพออันนี้เป็นด้านเศรษฐกิจ นะฮะส่วนข้อความที่2ที่บอกว่าขอให้ชนชาติทั้งหลายรับใช้ นะฮะและขอให้เขาได้เป็นนายเหนือพี่น้อง ขอให้คนอื่นให้เกียรติเขาอันนี้ก็เป็นด้านสังคม และเราจะพบว่า ถ้าเราเอาความสัมพันธ์ด้านสังคมกับด้านเศรษฐกิจมาเชื่อมความสัมพันธ์กันเนี่ยเราจะพบว่าการที่คนในสังคมจะให้การยอมรับเราเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีฐานะทางเศรษฐกิจดีเหมือนกันนะฮะเราต้องเป็นที่พึ่งของคนอื่นคนอื่นถึงจะให้เกียรติถึงจะยอมรับเรา แต่ถ้าเราอยู่ไม่รอดเราต้องพึ่งคนอื่น เขาก็คงจะไม่ให้เกียรติเขาก็คงจะไม่กราบไหว้ไม่นับถือเรา อันนี้คือพรบุตรหัวปีที่กล่าวไว้ในที่นี้และถ้าเราเอาพรบุตรหัวปีตรงนี้ไปเทียบกับสิทธิบุตรหัวปีที่เอซาวกับยาโคบมีการตั้งแต่เล็ก ซื้อขายกันเป็นเรื่องเล่นและสุดท้ายก็มีผลต่อชีวิตเนี่ยเราก็จะพบว่า ตอนที่เขาทั้งสองอายุยังน้อยเนี่ยสาเหตุที่เอซาวต้องขายสิทธิบุตรหัวปีก็เพราะว่าเขาไม่มีอาหารกินแสดงว่าเขาขาดแคลนวัตถุเขามีปัญหาด้านเศรษฐกิจนะฮะส่วนยาโคบสามารถซื้อได้ก็เพราะยาโคบมีอาหาร แสดงว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องทรัพย์สินก็สามารถซื้อสิทธิตรงนี้ได้ นะฮะ อันนี้คือเหตุการณ์ตอนที่อายุยังน้อยและพอตอน โตมากขึ้นแล้ว นะฮะการที่จะได้รับการอวยพร ได้รับสิทธิตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ในขณะที่ยาโคบนะฮะสามารถไปเอา สัตว์จากคอกมาได้ทันทีนะเอซาวต้องไปหาในท้องทุ่งใช้เวลานานดังนั้นกว่าที่เอซาวจะหามาได้ยาโคบก็ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะดังนั้นเอซาวจึงพลาดไปในขณะที่ยาโคบได้ นะฮะถ้ายาโคบไม่มีสัตว์อยู่ในคอกยาโคบต้องไปหาเหมือนเอซาวยาโคบก็คงจะหาไม่ได้เหมือนกันถ้าเอซาวมีทรัพย์สินพร้อมพ่อสั่งเขาไปเอามาได้ทันทีเขาก็คงจะได้เหมือนกัน ดังนั้นการที่คนหนึ่งได้คนหนึ่งไม่ได้ก็เพราะว่าคนที่ได้มีทุกอย่างพร้อมละต้องการแค่หยิบมาเอามาก็ได้ทันทีส่วนคนที่ไม่มีต้องไปหาต้องใช้เวลามันจึงไม่ได้ และข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงเหตุการณ์เหล่านี้ทั้งหมดถ้าเรานำมาคิดก็จะ ชี้ให้เราเห็นถึงสภาพปัญหาสภาพชีวิตที่แท้จริงของคนในยุคปัจจุบันนี้เหมือนกันในหลายๆด้านเรื่องสิทธิบุตรหัวปีและพรบุตรหัวปี ที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ตรงนี้เป็น เรื่องความเชื่อเป็นเรื่องศาสนาเป็นหลักสิทธิบุตรหัวปีก็คือสิทธิที่จะได้เป็นผู้นำตระกูลเป็นผู้นำทางศาสนานะส่วนพรบุตรหัวปี การที่จะได้รับสิทธิบุตรหัวปีการที่จะ ใช้สิทธิบุตรหัวปีได้ก็ต้องมีพรบุตรหัวปีโดยที่พรบุตรหัวปีตรงนี้ถ้าดูไปมันก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจและเรื่องสังคมที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดได้เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้นี่ดังนั้นถ้าไม่มีพรบุตรหัวปีก็ไม่อาจที่จะซื้อสิทธิบุตรหัวปีไม่อาจที่จะรักษาสิทธิบุตรหัวปีไม่อาจที่จะใช้ประโยชน์จากสิทธิบุตรหัวปีเหมือนกัน นะ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่28ได้กล่าวไว้ถึงตอนที่พระเจ้าทรงสร้างโลกไว้นะ บอกว่าเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์แล้วพระเจ้าได้อวยพรแก่เขาในข้อที่28บอกว่า พระเจ้าทรงอวยพรแก่มนุษย์ตรัสแก่เขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในอากาศ กับบรรดาสัตว์เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน อันนี้คือพรที่พระเจ้าบอกให้กับอาดัมเอวา ว่าพระเจ้าจะอวยพรแก่เขาและรายละเอียดของพรถ้าดูก็จะเป็นเรื่องของการมีลูกมีหลาน และการมีอำนาจครอบครอง ทรัพย์สินของทั้งหลายในโลกใบนี้ ดังนั้นการมีลูกหลานมาเป็นที่พึ่งของเรา อันนี้ก็ถือเป็นพระพรเหมือนกันแต่อันนี้เป็นด้านสังคมการที่มีอำนาจครอบครองทรัพย์สิน อันนั้นก็เป็นพรเหมือนกันได้เป็นพรด้านเศรษฐกิจ ดังนั้นการที่จะรักษาสิทธิบุหัวปีหรือเป็นผู้นำได้ก็จำเป็นต้องมีพรโดยเฉพาะพรด้านเศรษฐกิจก็คือครอบครองทรัพย์สินและสามารถใช้ทรัพย์สินเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ จึงสามารถเป็นผู้นำจึงสามารถครอบครองสิทธิบุหัวปีเป็นผู้นำตระกูลเป็นผู้นำด้านความเชื่อได้หลักการตรงนี้เราจะเอามาใช้ในชีวิตจริงของเราได้อย่างไร มาแก้ปัญหาในชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ได้อย่างไรเราจะพบว่าปัจจุบันนี้คนที่มีความเชื่อทางศาสนาเราก็พูดถึงสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาบางครั้งเกิดจาก เรื่องการเมืองเรื่องกฎหมายนะฮะการเมืองกฎหมายในบางประเทศเขาจำกัดสิทธิในการนับถือศาสนานะฮะแต่ประเทศส่วนมากในโลกนี้ไม่ได้จำกัดทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการนับถือแต่แม้จะมีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาคนจำนวนมากก็ยังไม่มีเสรีภาพในการนับถือศาสนาอย่างแท้จริงนะถึงวันอยู่คำสั่งสอนต่างๆหลายอย่างเราไม่อาจที่จะปฏิบัติได้ นะเนื่องจากว่าเราไม่มีสิทธิไม่มีเสรีภาพและอะไรล่ะจำกัดสิทธิเสรีภาพของคนในประเทศที่เปิดเสรีให้เรามีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนายกตัวอย่างเช่นวันนี้เป็นวันนมัสการวันนี้เป็นวันพระเราจำเป็นต้องไป ทำการทำงาน เราก็ไม่สามารถเข้าไปศึกษาหลักธรรมเข้าไปนมัสการพระตามที่เราศรัทธาได้ วันนั้นเราต้องไปทำมาหากิน เพราะเราเป็นลูกจ้างเพราะเราขาดแคลนเราอยู่ไม่รอดเราจำเป็นต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนเช่นนี้ก็ขาดสิทธิเสรีภาพเหมือนกันเพราะความจำเป็นบางอย่างดังนั้นถ้าเราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเราไม่ได้เราอยู่รอดไม่ได้เราพึ่งตัวเองไม่ได้ สิทธิเสรีภาพของเราก็ถูกจำกัดไป และสิทธิเสรีภาพที่ถูกจำกัดเพราะขาดแคลนปัจจัยสำคัญในการดำรงชีพเนี่ยฮะทำให้คนที่ขาดนะฮะมันมีมากกว่าคนที่ถูกจำกัดเพราะกฎหมายของบ้านเมือง ดังนั้นวิธีที่จะทำให้เรามีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาตามข้อพระคัมภีร์ข้อนี้สำหรับคนยุคปัจจุบันนี้ก็คือเราจำเป็นต้องมีพรบุหัวปีพรบุหัวปีก็คือเอาใจใส่ในการทำมาหากินให้เรา มีอาหารเพียงพอมีชีวิตอยู่รอดได้โดยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพิงคนอื่นมากไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาตั้งกฎเกณฑ์มาควบคุมตัวเรามากเราก็จะมีสิทธิเสรีภาพได้อันนี้คือเรื่องสิทธิเสรีภาพโดยเฉพาะการนับถือศาสนาหรือแม้แต่สิทธิเสรีภาพอื่นๆหลายอย่างด้วยก็ได้ใน ยุคปัจจุบันนี้ซึ่งสามารถเอามาเปรียบเทียบกับสิทธิบุหัวปีและพรบุหัวปีในยุคของพระคัมภีร์นะฮะจากเรื่องราวของเอซาวกับยาโคบได้ นอกจากนี้แล้วปัจจุบันสิทธิเสรีภาพอีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญและมีการกล่าวถึงมากก็คือสิทธิเสรีภาพของความเป็นมนุษย์เราได้ยินได้ข่าวมากมายเกี่ยวกับการค้ามนุษย์การจำกัดสิทธิหลายๆอย่าง และส่วนมากก็จะโจมตีฝ่ายที่มีอำนาจหรือฝ่ายที่ ได้เปรียบบอกว่าเขาค้ามนุษย์เขาใช้ประโยชน์จากมนุษย์เขาจำกัดสิทธิคนอื่น เขาจำกัดเสรีภาพของคนอื่นแต่ ในโลกนี้กฎหมายก็มีความเป็นธรรม กฎหมายก็ให้สิทธิ์กับทุกคนในการเลือกถ้าทุกคนทำมาหากินอยู่รอดได้ไม่ขายตัวเองเป็นทาสไม่ขายตัวเองเป็นแรงงานนะฮะไม่เอาชีวิตไปเล่นกับสิ่งต่างๆเราก็ไม่ถูกคนอื่นจำกัดสิทธิเสรีภาพเหมือนกันเราจะพบว่าหลายๆ ครั้งคนถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพสิทธิเสรีภาพความเป็นมนุษย์ถูกคนอื่นควบคุมก็เนื่องจากว่าเราอยู่รอดไม่ได้เราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองไม่ได้เราจำเป็นต้องขายตัวเองไปเป็นทาสขายตัวเองขายชีวิตขายสิทธิเสรีภาพให้คนอื่นใช้คนอื่นควบคุมเพื่อเราจะได้อาศัยวัตถุสิ่งของเงินทองที่คนอื่นมีมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ดังนั้นเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไรจากตัวอย่างตรงนี้วิธีที่จะแก้ก็คือเราจำเป็นต้องทำมาหากินเพื่อให้เราได้รับพรบุหัวปีเราจะได้รักษาสิทธิเสรีภาพของความเป็นมนุษย์ได้ ถ้าทุกคนทำมาหากินพึ่งตัวเองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยตัวเองได้ก็ไม่มีใครสามารถซื้อขายเราเป็นทาสจำกัดสิทธิเสรีภาพความเป็นมนุษย์ของเราได้ จากข้อคิดเหล่านี้มีคติสำคัญและเราสามารถประยุกต์ใช้ในหลายๆแง่ทางด้านความเชื่อทางด้านการดำรงชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันนี้ดังนั้นวิธีที่จะทำให้เรามีชีวิตดีมีความสุขก็คือเราจำเป็นต้องซื้อสิทธิบุหัวปี และการใช้สิทธิบุหัวปีรักษาสิทธิบุหัวปีไว้และการที่จะซื้อจะใช้จะรักษาได้เราจำเป็นต้องเอาใจใส่พรบุหัวปีนะฮะสร้างพรบุหัวปีซื้อพรบุหัวปีนะฮะพรบุหัวปีก็คือ การมีทรัพย์สิ่งของการมีอาชีพการมีการงานที่ทำให้เราเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องแบมือของคนอื่นไม่ต้องพึ่งคนอื่นมากโดยวิธีนี้เท่านั้นทุกคนจึงจะมีสิทธิมีเสรีภาพจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้และถ้าทุกคนสามารถพึ่งตัวเองได้อิสรภาพก็จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงไม่มีใครสามารถกดขี่ข่มเหงใครได้เพราะถ้าเราพึ่งตัวเองได้แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาจำกัดสิทธิของเราอีกแล้วขอให้เราเอาใจใส่ในการทำมาหากินเอาใจใส่ในการสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นเป็นพรบุหัวปีและเป็นพรที่พระเจ้ากล่าวไว้ตั้งแต่สร้างโลกเมื่อมีสิ่งนี้ก็สามารถมีชีวิตที่ดีได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นของเราเราจะสามารถรักษาหลายๆอย่างที่ดีในชีวิตไว้ได้ ด้วยการมีอาชีพมีทรัพย์สิ่งของมีอาหารเพียงพอเพื่อเลี้ยงชีวิตเพียงแค่นี้เท่านั้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
ถ้าท่านปรารถนาจะรับน้ำแห่งชีวิตเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้ที่รายการธารพระพร FM 96.75 MHz 02 735 0081